สวิตช์ปลั๊กไฟ AC พร้อมช่องเสียบฟิวนะครับนี่นะฮะตัวเพลทเขาจะมีจุดต่อสายปลั๊กไฟ AC นะครับเป็นแบบสามตานะฮะและก็เรานำสายมาเสียบเข้าแบบนี้นะครับนี่นะฮะและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีสวิตช์ไวป้ปิดเปิดนะครับจริงๆแล้วเขาออกแบบมาให้ปิดเปิดไฟ AC นะฮะแต่ว่าผมจะประยุกต์การใช้งานไปปิดเปิดไฟ DC แทนนะครับ เพราะว่าไฟ AC เราจะมีสวิตช์ออนออฟที่อยู่หน้าเพลทอยู่แล้วนะครับเวลาจะใช้งานไฟ AC แล้วก็เพียงแค่เสียบปลั๊กไว้นะครับแล้วก็มาออนสวิตช์ด้านหน้านะครับตอนนี้ผมจะยังไม่ได้ประกอบตัวสวิตช์เข้ากับเพลทนะครับเดี๋ยวเวลาเราต่อสายเสร็จเราค่อยมาประกอบอีกทีหนึ่งนะฮะผมจะให้เป็นวงจรการต่อสายระหว่างอุปกรณ์นะครับไปดูกันเลยฮะ วงจรย้ายจุดต่อสายไฟเลี้ยงแอม9 0 0チュดด้ายต่อสายสิน้ำตาลจากขาปลั๊ก AC Power มาเข้าลายของเพลทปลั๊ก AC Modify ต่อสายสิน้ำเงินจากขาปลั๊ก AC Power จากบอร์ดมาเข้าขานิวรอลของเพลทปลั๊ก AC Modify ต่อสายสวิตช์เปิดปิดไฟ DC จากจุด DC Power KS ของบอร์ดมาเข้าขาสวิตช์ออฟของเพลทปลั๊ก DIY ต่อสายจากขากลางของสวิตช์มาเข้าจุด DC Power KS ของบอร์ดตามรูปเลยนะครับ ต่อไปเป็นการต่อไฟ DC จากแบตเตอรี่เข้าบอร์ดแอมจิวต่อสายสีดำจากขั้วลบของแบตเตอรี่มาเข้าจุดต่อแจ็ค DC in ของบอร์ดแอมจิวที่ขั้วลบตามรูปต่อสายสีแดงจากขั้วบวกของแบตเตอรี่มาเข้าจุด DC in อินขั้วบวกของแจ็ค DC ของบอร์ดแอมจิวตามรูปการเปิดปิดไฟ a c 2 2 0โวลต์จะถูกเปิดปิดที่สวิตช์ VAP ที่หน้าบอร์ดแอมจิวไฟ DC จากแบตจะถูกเปิดปิดที่สวิตช์ DC o n off ที่เพลทปลั๊ก d ีเ